ทุกท่านครับ ทุกคนที่เกิดมาบนโลกใบนี้ล้วนแล้วแต่ปรารถนาที่อยากจะประสบแต่ความสุขและความสำเร็จในชีวิตด้วยกันทั้งนั้นนะครับ แต่น่าแปลกนะครับ จากการสำรวจ ผลการดำเนินชีวิตของแต่ละคนกลับพบว่า มีคนเพียง สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ประสบความสำเร็จตามที่ตัวเองต้องการ มีหน้าที่การงานที่ดี มีรายได้ที่มั่นคง มีทรัพย์สินเงินทอง มีบ้าน มีรถ มีอนาคตที่ดีให้กับลูก บางคนก็มีชื่อเสียงได้รับเกียรติ ได้รับการยอมรับจากสังคม แต่มีคนมากมายถึง เก้าสิบ ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กลับมีผลการดำเนินชีวิตเพียงแค่อยู่ได้ และก็อยู่ดีเท่านั้น บางคนยังยากจนขัดสนมีชีวิตอยู่ไปวันๆ ทำไมเป็นเช่นนี้นะครับ ทั้งที่มนุษย์เกิดมาธรรมชาติก็มอบศักยภาพที่ยิ่งใหญ่มาให้เท่าๆกันทุกคน ไม่ว่าจะเป็นพลังอำนาจที่มีอยู่ในตัวเราเอง เช่น พลังจิตใต้สำนึก พลังการดึงดูด ร่างกายธรรมชาติก็ให้มาเท่าๆกัน มีอวัยวะสามสองประการเท่าๆกัน หนึ่งสมอง สองมือ หนึ่งสะดือ สองขาเท่าๆกัน นอกจากนี้แล้วนะครับ ธรรมชาติก็ยังให้เวลาทุกคนมาเท่าๆกันอีก ก็คือวันละ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกจากศักยภาพหลักที่ธรรมชาติให้มาเท่าๆกันแล้วนั้น องค์ประกอบเสริมอย่างอื่นเช่น เรื่องของการศึกษา หลายคนก็จบปริญญาตรีมา จบปริญญาโทมาเท่าๆกัน หลายคนมีทุนมีงบประมาณในการเริ่มต้นที่ไม่แตกต่างกัน แต่ทำไมเมื่อเวลาผ่านไป ชีวิตของคนเหล่านั้นจึงมีผลการดำเนินชีวิตที่แตกต่างกัน จากการศึกษานะครับ พบว่าคนที่ประสบความสำเร็จและคนที่ล้มเหลว มีวิถีการดำเนินชีวิตและการใช้ศักยภาพที่มีอยู่ในตัวแตกต่างกันครับ คนที่ล้มเหลวนะครับ จะใช้ชีวิตไปวันๆ สเปะสปะ ไร้ทิศทาง ขาดเป้าหมายที่ชัดเจน ไม่รู้ความต้องการของตัวเอง ว่าชีวิตนี้ต้องการอะไร หรือต้องการทำเพื่อใคร มีพลัง มีศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ แต่ไม่ได้ชี้นำขุมพลังที่ยิ่งใหญ่ของตัวเอง ไปในทิศทางที่มีคุณค่ามากพอ และทำสิ่งที่มีคุณค่ามากพอที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง ไปสู่ชีวิตที่ดีกว่าได้ คุณคิดถึงแต่ความล้มเหลว โทษฟ้า โทษดิน โทษโชคชะตาของตัวเอง และก็ยอมรับชะตากรรมที่เกิดขึ้นกับชีวิต และจากโลกนี้ไปอย่างน่าเสียดาย คนทั่วๆไป และหลายคนมีความต้องการ มีเป้าหมาย แต่ที่น่าเสียดายนะครับ ก็คือเป้าหมายของเขานั้นเล็กเกินไป และไม่มีคุณค่ามากพอที่จะนำเขาไปสู่ชีวิตที่ประสบความสำเร็จสูงสุดได้ เมื่อเป้าหมายเล็ก ถึงแม้เขาจะทุ่มเทขุมพลังทั้งหมดไปกับเป้าหมายนั้น เมื่อประสบความสำเร็จแล้ว ความสำเร็จนั้นก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาได้แต่อย่างใด และในที่สุดก็จากโลกนี้ไปอย่างคนที่พออยู่พอกินเท่านั้นเอง สำหรับคนที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในชีวิตนะครับ คนเหล่านี้จะมีเป้าหมายที่ชัดเจนมาก และเป็นเป้าหมายที่ใหญ่มากพอที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเขา เมื่อเขาได้ทุ่มเทและชี้นำขุมพลังทั้งหมดไปที่เป้าหมายนั้น ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ก็เกิดขึ้น ทำให้เขามีชื่อเสียงได้รับการยอมรับ มีฐานะมั่นคง มีความร่ำรวย มีความเป็นอยู่อย่างสุขสบายไปชั่วชีวิต และยังสามารถแบ่งปันความสำเร็จให้กับบุคคลอื่นได้อีกด้วย อย่างเช่นบิลเกตนะครับ ได้ทุ่มเทขุมพลังทั้งหมดในชีวิตของเขา ทุ่มเทเวลาความสนใจงบประมาณ แม้กระทั่งการเรียนในมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงอันดับหนึ่งของโลก เขาได้ใช้ขุมพลังทั้งหมดเพื่อที่จะค้นคว้าและพัฒนาโปรแกรม Windows ซึ่งสิ่งที่เขาได้ทุ่มเทให้นั้นเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากมายต่อคนทั้งโลก ความสำเร็จที่เกิดขึ้นก็เลยส่งผลทำให้ชีวิตของเขาประสบความสำเร็จในระดับโลกเช่นเดียวกัน วันนี้นะครับ ถ้าพวกเราทุกคนต้องการมีชีวิตที่ดีกว่า ต้องการให้คนที่เรารักมีชีวิตที่ดีขึ้น ต้องการความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ขึ้น มีรายได้มากพอ มีบ้าน มีรถ มีอนาคตที่ดีๆให้กับลูกๆของเรา และได้ดูแลพ่อแม่ให้มีความสุขก่อนที่ท่านจะจากเราไป เราจะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนครับ และเป้าหมายนั้นจะต้องใหญ่มากพอ ถึงจะเข้าถึงและดึงเอาขุมพลังและศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ในตัวเราออกมาได้ ออกมาสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ให้กับเรา อย่ากลัวการตั้งเป้าหมายที่ใหญ่ครับ เพราะอะไรก็ตามในโลกใบนี้ที่มีคนทำได้ เราก็ต้องทำได้ อะไรก็ตามที่มีคนทำได้ต้องไม่ยกเว้นเรา ถ้าอะไรก็ตามที่มีคนประสบความสำเร็จ เราก็ต้องประสบความสำเร็จ เพราะเราก็เป็นคนคนหนึ่งเหมือนกัน ท่องกลบทนี้ไว้นะครับ เขาก็คน เราก็คน ย่นย่อหรือ เขามีมือ เรามีหัตถ์ ไม่ขัดสน เขาทำได้ เราทำได้ ไม่อับจน เกิดเป็นคน ถ้าไม่สู้ ดูใช่คน ถ้าท่องกลบทนี้นะครับ รับรองท่านประสบความสำเร็จแน่นอนครับ แต่อย่าไปจำอีกบทหนึ่งนะครับ อันตัวเราเท่านี้ก็ดีแล้ว จะบรรเจิดเพลิดเพลินไปถึงไหน ไอ้ที่แย่ก็เรามีถมไป จะดิ้นรนไปใยให้เหนื่อยแรง ถ้าขืนไปจำบทนี้นะครับ ชีวิตอับเฉาแน่ๆครับ ทุกท่านครับ ท่านทำได้ครับ ถ้าท่านเชื่อว่าท่านทำได้ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ครับ ท่านยอด ท่านเยี่ยม ท่านทำได้ yes.